นี้ ดูฝีมือโลก <laughs> นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
น้องน้องออมสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะตรงนี้กะ ที่หน้ากล้องกะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อ่าคุณผู้ชมครับอ่าวันนี้มาได้ทำอาหารให้คุณผู้ชมดูเนาะแต่นี่จะมาโชว์ นี่ครับ ฝีมือของลูกบ่าวครับ ลูกสาวนี่ยังมาตันได้หยอดจ้ะเนาะอ่านี่คือออมสินไม้ไผ่ครับอ่าไหนโชว์หน่อย โอ้โห
ใหญ่มากเลย
ออมสินไม้ซาง <laughs> ใหญ่ขนาดไหนน้องออมยืนเทียบแล้วครับ โอ้โห <laughs> อ่าหยอดมาตั้งแต่ นี่ครับเข้าโรงเรียนเนาะ ตอนนี้เต็มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าออมสินไม้ไผ่เนี่ยครับหนึ่งปองเนี่ย จะได้กี่บาทเนาะ
ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะกันครับ นี่เอาซิลมาละเดี๋ยวจะเจาะรอบตรงนี้นะครับ นี่ครับออมสินไม้ไผ่ครับผม <laughs> อันนี้ นี่ครับคุณปู่เนี่ยไว้ให้หลานเนาะ นั่นนะครับ ต้น ก่อไม้ซางหลังบ้านนะครับ แปลงไว้ให้หลานเนาะ นะครับวิธีทำของเนี่ยครับ มันป้องหนึ่งพอดีเนาะ แล้วก็เจาะที่ใส่เหรียญครับแล้วตรงนี้ก็เจาะรู เอาไว้ระบายเนาะ ข้างในจะได้มามีลาครับ เวลาทำก็เอาไม้ที่มันแก่ๆนะครับมาทำเนาะ ว่าเดี๋ยวเรามาเจาะกันครับ โอ้ เต็มเลย แต่ว่ามันก็แสงเหลือง
ของไซเคิล
โอ้คุณผู้ชมครับกว่าจะคัดนะแยกเหรียญออกมาเนาะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ผมแยกปีไว้เนาะเอาเอาไว้เก็บสะสมไว้ครับ ปู่กับหลานยอมแพ้ไปเรียบร้อย <laughs> อันนี้ครับนี่กระบอกออมสินเนาะ หลังจากที่เจาะแล้วนะครับอ่ะนี่ก็ยังใช้การใช้งานได้อยู่เนาะ นี่ครับเอาไปแต่งบ้านต่อก็ได้นะครับ นี่หรือเนี่ยครับ นี่เอาไว้ในบ้านเอาไว้เป็นที่ เสียบไม้กวาดก็ได้นะครับ หรือเอาดอกไม้มาเสียบก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองนั่งนับดูครับว่าได้กี่บาทเนาะครับ เมธลูก
ครับ
อยากลูกอยากโหก่อว่าพ่อนั่งนับเนี่ย เมธเนี่ย เอาสตางค์หยอดออมสินได้กี่บาท
ครับใครหัวครับ
นี่ ดูฝีมือลูก <laughs> นี่ครับโอ้โหนั่งนับครับ ได้อยู่นี่ครับเหรียญสิบมีอยู่หมื่นกับสามร้อยครับ นี่เหรียญห้าแหมหกพันบาท เหรียญบาทนี่ผมมานับแล้วครับ <laughs> โอ้ได้ประมาณหมื่นหกนะลูก โอ้เนี่ยไม้ไผ่ป้องหนึ่งเนี่ยที่ลูกหยอดไว้เนี่ย
ครับ
จริงๆพ่อก็แอบหยอด เนี่ยส่วนมากคงจะเป็นของพ่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นหมู่เนี่ยครับเหรียญที่ผมจะเก็บปีมันไว้เนาะ อันนี้โชคดีครับนี่ได้ เหรียญสิบปี สี่หนึ่งมานี่เหรียญหนึ่ง อ่าอันนี้เดี๋ยวก็คงจะเอาไปฝากนะครับ เอาไว้อย่างเนี่ยเป็นบ่าว อย่าโฮบซื้อรถเครื่องแน่ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเป็นบ่าวเดี๋ยวขอพ่อซื้อรถเครื่องแน่นอน <laughs> โอเคนะครับนี่ไม้ไผ่หนึ่งป้องเนาะโอ้ได้เงินตั้งหมื่นหกครับประมาณ อ่าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็นี่ นี่ครับอด การอดออมครับผมนี่หยอดออมสินได้ตังค์เยอะแยะเลย อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอ่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครั
ั
บ
บ